ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้นั้น เราก็เข้ามาตรวจดูดวงชะตาของท่านว่าเป็นอย่างไรก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ ในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาหรือว่าในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องด้วยในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั้นจะมีดาวพระพุธนั้น เข้าสู่ในราศีมีนจึงทำให้ชาวราศีกันนั้นมีการกระทบกระเทือนหรือว่ามีการหวั่นไหวได้ในช่วงนี้เราก็เข้ามาตรวจดูกันก่อนว่าเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ของเดือนกันยายนไปจนถึงวันที่ สิบหก ของเดือน ตุลาคมนี้นั้นก็เข้ามาตรวจดูมารับฟังกันได้ในช่วงนี้ แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังไม่ทราบวันเดือนปีเกิดของท่านที่แท้จริงหรือท่านรู้เงาเงาว่าท่านเกิดอยู่ในราศีกันก็สามารถเข้ามารับฟังดูดวงของท่านได้ ในช่วงนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างก่อนที่จะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นั้นในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั้น จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีนทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ท่านต้องระวังไว้บ้างมีการเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องของการงาน การงานที่ท่านจะทำนั้นก็ให้ท่านระมัดระวังเขาไว้อาจจะมีการผิดพลาดหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้ท่านเคยไปสมัครงานอะไรอาจจะไม่ได้ทำดังใจที่ท่านต้องการ บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีการคลาดเคลื่อนหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลงไปได้ ในช่วงนี้อาจจะต้องระวังไว้ในเรื่องของการงานงานที่ท่านทำบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีการโยกย้ายหรือว่ามีการสับเปลี่ยนได้ในช่วงนี้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกัน สำหรับในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมกันหลายคนในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีปากมีเถียงมีการที่เรียกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานร่วมกันงานบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะต้องร่วมมือร่วมใจ แต่ท่านอาจจะต้อง ระวังอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีคนคอยกลั่นแกล้งหรือว่ามีคนคอยไม่หวังดีอยู่ในกลุ่มที่ทำงานอาจจะมีการ ชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพลิบกันให้ท่านระวังไว้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้การคบคนอีกเช่นเดียวกันท่านจะรู้แต่เพียงหน้าไม่รู้ใจเขา เขาอาจจะคิดไม่ซื่อตรงกับเราก็เป็นไปได้ในเรื่องของการทำงานส่วนรวม อันนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดีแต่ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวของท่านท่านจะมีความสำเร็จจะมีความบุกบั่นจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานส่วนตัว ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวไม่ว่าจะลงทุนหรือว่าจะไปค้าขายอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนทำอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนท่าน ในช่วงของเดือนกุมภานี้ก่อนที่จะสิ้นเดือนบางสิ่งบางอย่างก็มีสิ่งที่ดีบางสิ่งบางอย่างก็ต้องระวังไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วยอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ท่านระวังอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่ามีการเจ็บป่วยติดเชื้อมาจากที่อื่นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในช่วงของก่อนที่จะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านต้องระวังในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงของก่อนที่จะสิ้นเดือนกุมภานี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่มากกว่ารายรับ บางสิ่งบางอย่างท่านจะต้องจ่ายค่าโน่นค่านี่บางทีบางครั้งนั้นสิ่งที่ไม่จำเป็นท่านก็พยายามอย่าไปจ่ายถ้าว่าท่านจ่ายเรื่อยเฉอยก็จะมีการเรียกว่าสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุอาจจะมีการจ่ายจนล้นมือจะทำให้ท่านชักหน้าไม่ถึงหลังก็เป็นไปได้เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าหลุดพ้นจากเดือนกุมภาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีในเรื่องของคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนกุมภาก่อนที่จะสิ้นนี้อาจจะมีการทะเลาะกันบ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานที่ท่านทำนั้นความคิดเห็นจะไม่ตรงกันงานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำอาจจะมีการสะดุดและจะทำให้คนรักนั้นมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังเอาไว้แต่พอมาถึงในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายลงไปได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักและโชคลาภก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมาในช่วงของเดือนมีนาคมทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีเราก็ละทิ้งไว้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์พอเข้าสู่ในช่วงของเดือนมีนานี้ดวงของท่านนั้นจะกลับคืนฟื้นคืนดีขึ้นมาอีกในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของวันที่สิบสี่จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ ในราศีมีนจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดท่านเคยทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จท่านเคยไปสมัครงานในช่วงก่อนนั้นที่ท่านรอคอยแต่มาในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ท่านจะไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปงานที่ท่านสมัครและงานที่ท่านอยากจะทำก็จะมาหาท่านในช่วงนี้จะ ท่านท่านนั้นจะได้ทำงานที่ดีงานที่ท่านทำก็จะมีชื่อเสียงอีกต่างหากจะเป็นงานที่โดดเด่นใครเห็นใครชมใครเห็นใครก็นิยม ในเรื่องของการงานนั้นถือว่าท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีเป็นงานยั่งยืนถาวร งานที่ท่านทำนั้นใครใครก็อยากจะเข้ามาทำด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของวันที่สิบสี่ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนนั้นในเรื่องของการงานนั้นถือว่าท่านมีทำตลอดไปเลยดวงของท่านจะอยู่ในจุดยืนที่ดีการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันก็จะมีเงินมีทอง จับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆท่านจะมีรายรับสลับรายจ่ายแต่รายได้ของท่านนั้น จะมีมากกว่ารายรับจึงทำให้ท่านนั้นมี เรียกว่าฐานะที่ดีเกิดขึ้นในช่วงนี้บางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนก็ได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองโดยที่ท่านไม่เคยคิดมาก่อนในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็กลับมาฟื้นคืนดีอีกเช่นเดียวกันต่อมาอีกระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่สิบหกนั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุม อันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันจะทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันที่สิบหกของเดือนมีนาคมนี้ท่านจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองหยิบจับอะไรในช่วงนี้ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านจะมีโชคมีลาภมาจากทางไกลท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการงานก็ดีการเงินก็ ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นถือว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูง ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีกำไรกำไรเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง และท่านก็เหมาะกับการลงทุนอีกด้วยท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นการที่เรียกว่าลงทุนแล้วไม่มีความผิดหวังท่านจะได้โชคได้ลาภอีกต่างหากในช่วงของเดือนมีนาคมก็ถือว่าการเงินการทองการงานของท่านมีความสำเร็จอย่างสูงหยิบจับทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจท่านในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนมีนาคมนี้จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์เข้าสู่ในราศีสิงห์นั้นอันนี้ท่านระมัดระวังอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการคบคนอันนี้ท่านอาจจะคบใครแล้วท่านจะโดนหลอกอันนี้ท่านระวังไว้การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังอาจจะมีการสูญหายหรืออาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมไป สำหรับคนใกล้ตัวท่านระวังไว้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์นี้ ในเรื่องของคนใกล้ชิดติดตัวอาจจะทำให้ท่านนั้นเสียเงินเสียทองได้หรืออีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังทรัพย์สินเงินทองอาจจะมีการสูญหายได้ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีแต่หากว่าท่านมีคนที่เรียกว่าใกล้ชิดติดตัวท่านระมัดระวังไว้บ้างอย่าไปเชื่อใจเขามากนักในช่วงนี้ถือว่าท่านต้องระวังไว้จะเป็นการดี ในเรื่องของการเงินการทองถ้าหากว่ามีใครมาขอหยิบขอยืมก็ให้ท่านคิดหน้าคิดหลังให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจให้เขาไปในช่วงนี้ การเงินการทองก็ถือว่าเป็นดาบสองคมเราไม่ให้ก็อันตรายกับตัวเราหรืออาจจะมีเรื่องมีราวถ้าหากว่าเราให้ไปก็จะไม่ดีกับตัวเราอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นให้ท่านตัดไฟเสียแต่ต้นลมคือ ปฏิเสธไปเลยว่าไม่มีไม่มีให้ใครเขาหยิบเขายืมอันนี้จะเป็นการดีถือว่าดวงของท่านนั้นก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งและไม่มีการผิดใจกันในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงต่อไปนี้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์สิ่งที่ดีๆก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านในช่วงนี้บางท่านนั้นได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตก็มีถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้จะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นและจะมีเจ้านายสนใจรักใคร่ท่าน และจะเป็นที่ไว้วางใจของท่าน ของคนทั่วไปและของท่านผู้หลักผู้ใหญ่อีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงของเดือนมีนาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนมีนาคมนี้ถือว่าดวงของท่านก็มาอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกันคนรักคนใกล้ก็ดี จะเอาอกเอาใจทำอะไรก็ให้การสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการด้วยก็แล้วกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี